สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ อากาศแดดร้อนมากตอนนี้ 12 นาฬิกา 34 นาทีครับ มื้อนี้อยู่ตลาดเทิดไทพี่น้องครับ โอ้ โคตรร้อนเลย ร้อนมาก ร้อนจริงๆ อ๋อ โถ่ โอ้ เทิดไท
ป้า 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 คุณเราอยู่ทางคุณ
ข้าวดีครับ
ห้าขวบคุณเลย
ซื้อเลขแล้ว อากาศร้อน โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน เบิ่งอยู่ฮ่มเอาพี่น้องครับ เบิ่งอยู่ฮ่ม ตอนนี้คืออากาศร้อนมาก ตลาดเทิดไท อำเภอเมือง ป๊าด แต่ว่าทีมงานรถบัสสิมาค่ำๆ หมดละ เพราะว่ามันไม่มีอยู่ ตอนนี้ทีมงานกางเต็นท์ก็กางเรียบร้อยครับ อันนี้คือเต็นท์อุปกรณ์การแสดงครับ เต็นท์อุปกรณ์การแสดง มันจะเป็นเต็นท์หยัง เป็นเต็นท์หยังนี่ล่ะ ฮ้อนครับ ฮ้อนครับ ฮ้อนแน่ ฮ้อน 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 ป๊าด คือนอนได้วะ ฮ้อนปะเนี่ย มันก็สิได้กลับไปวัด อ๋อ มีตลาดด้วย ตลาดผลไม้ ปึ๊บ ตั้งเต็นท์แล้ว ฮ้อนครับ บ่แม่นฮ้อนธรรมดาเนี่ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนอีหลี ที่สุดของความร้อน บ่คือดอกพี่น้องครับ ฮ้อนคัก ครับผม หยังเนาะ รถเป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ อ๋อ มันเปลี่ยนอันนี้ โอ้ย เปลี่ยนบางคนรถใหม่ เออ ขนาดยืนนะ ยืนซื่อๆ งานอะไรนะ
แต่ปากจะเหลี่ยมนี้
อ๋อ นี่มันแตก เปลี่ยนอันนี้ใหม่ ซ่อมเองพร้อมนี่ มาตรฐาน พี่น้องครับ ฮ้อนดี สงสัยสิได้กลับไปวัด มันบ่มีหม่องอยู่อีหลีอะ ยามมื้อแลงเรายังกลับมาใหม่ครับ ตอนเย็น เพราะว่านอนบ่ได้แน่น แลงเฮ็ดงานจักสิเลิกจักโมง แล้วพรุ่งนี้ก็ไปบรบือก็ไกล โอ้ย คือพากันตั้งฮ้านได้
เข้ากันเข้าเลยอาจารย์
โอ้ย ฮ้อนโพด ขนาดยืนอยู่นี่ไหม นี่ โทรศัพท์ โทรศัพท์ฮ้อนแล้วมัน ปาด มันกลับไปวัด กลับไปวัด บ่มีฮอดหม่องอยู่ ไปนอนวัด แล้วมาพร้อมรถบัส หนัก ฮ้อนโพด ปาดโธ่ แลงก็ไลฟ์สดกลุ่มปิดเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มปิดคือเก่าพี่น้องครับ โอ้ สิเป็นวิน บ่คือดอก กลับไปลง กลับไปไอ้นี่ก่อน ถ้ามันร้อน มันร้อนโพด มันร้อนอีหลี ป๊าด โอ้ ตลาดเตือนไทยครับ ฮ้อนโพด ฮ้อนอีหลีอีหลอ โอ้ เกือบเป็นลมบางหนึ่ง มันฮ้อน อากาศร้อนมาก มันบ่แม่นฮ้อนธรรมดาเลย มันฮ้อนแบบ เฮาไปอันนี้ดีกว่า กลับไปวัดดีกว่า นะครับ โอ้ย ตายพี่น้อง อากาศมันเหลือเกิน สุดยอด อากาศมันที่สุดจริงๆ นะครับ ไปวัดพุ้นก็ยังมีหม่องเสียบปลั๊กอยู่เด้ มี
มันมีหม่องอยู่
มันมีหม่องอยู่อีหลี ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ทุกคนล่ะ มันร้อนจริงๆ ร้อนไม่บรรยะบรรยังกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ พ้อกันมื้อแลงเด้อครับ กลุ่มปิดกับหน้างานนะครับ สวัสดีครับ